ชาวเน็ตแห่เปิดวาร์ปเพื่อนเข็มรุจิราโยยศวดีโยงเป็นสาวมอ ทำชีวิตครอบครัวหนิงปณิตาจินจรินร้าวจนต่อไม่ติด จากกรณีหนิงปณิตาออกมาเปิดใจถึงปัญหาชีวิตคู่กับจินจรินในรายการคุยแซบโชว์ โดยในตัวอย่างรายการมีประโยคที่หนิงพูดบางส่วนบอกว่า จุดตั้งต้นหนิงไม่ได้ผิดแต่จุดจบหนิงเป็นคนผิดทุกครั้งโดยมีคำถามจากธัญญา อีกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปมีผู้หญิงคนอื่นโดยที่เราก็ยังอยู่ในสถานะที่เป็นภรรยาอันนี้หนิงรับได้ มีประเด็นมือที่สามกัดกินครอบครัวก็มีประโยคที่หนิงเล่าว่าหนิงไม่ได้เป็นคนรับรู้เรื่องนี้คนที่เป็นคนรู้เรื่องนี้คือลูกหนิงเป็นคนรู้เรื่องนี้แล้วมาเล่าให้หนิงฟังโดยพบว่าผู้หญิงที่เข้ามาเขย่าชีวิตครอบครัวของหนิงจินเป็นเพื่อนสนิทของนักแสดงคนดังเข็ม รุจิราหรือเข็มลภัสราซึ่งล่าสุดสาวเข็มเองก็ยอมรับลำบากใจกับเรื่องดังกล่าวให้ไปเคลียร์กันเอง ทั้งนี้โลกออนไลน์ได้พากันเปิดวาร์ปเพื่อนข้างกายของนักแสดงสาวเข็มลภัสราและโยยศวดี โดยมีการแชร์ภาพสาวร่างเล็กที่ควงคู่สามีนางร้ายเปิดหน้าแถมประวัติสาวสวยมอ ทั้งยังให้ข้อมูลเคยแต่งงานมาแล้ว